ระบบรวมคะแนนข้อสอบอัตนัยแบบอัตโนมัตินะครับ มีหลักการการทำงานดังนี้นะครับ โดยเริ่มจากนะครับกล้องนะครับจะรับภาพกระดาษคำตอบนะครับ เข้าสู่โปรแกรม และโปรแกรมนะครับจะสามารถควบคุมการทำงานของไมโครคอนโทรลเลอร์ซึ่งไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยจะควบคุมกลไกการทำงานของชุดเปลี่ยนกระดาษคำตอบนะครับ แล้วก็อุปกรณ์สำหรับเลื่อนกล้อง 2 แกนนะครับ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยเราออกแบบไว้ 2 ส่วนด้วยกันก็คือในส่วนของโปรแกรมที่เป็นการทำงานเบื้องหน้าก็คือ Graphic User Interface นะครับเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเข้ามาควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นทาง mechanic หรือแม้แต่โปรแกรมเบื้องหลังนะครับ โปรแกรมเบื้องหลังเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือในส่วนของ Image Process นะครับ แล้วก็ Convolution Neural Network นะครับ ซึ่งโปรแกรม Image Process เนี่ยจะรับภาพจากกล้องเข้ามา หลังจากนั้นจะทำการลดสัญญาณรบกวนนะครับ รวมถึงปรับขนาดของภาพและให้เหมาะสมกับการจำแนก เมื่อปรับได้ขนาดและก็สามารถลด noise ได้แล้วเนี่ยก็จะส่งภาพต่อไปยัง Convolution Neural Network เพื่อทำการจำแนกตัวเลขต่อไป เมื่อจำแนกตัวเลขได้แล้วเนี่ยก็จะส่งค่ากลับไปที่ GUI เพื่อแสดงผลให้ผู้ใช้งาน ได้เห็นนะครับว่าผลการจำแนกนั้นเป็นยังไง หลังจากนั้นหากผู้ใช้งานต้องการเปลี่ยนกระดาษคำตอบก็สามารถกดปุ่มบน GUI นะครับเพื่อควบคุมให้ไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยเปลี่ยนชุดกระดาษคำตอบนะครับ หรือถ้าสมมติผู้ใช้งานต้องการเปลี่ยนรูปแบบกระดาษคำตอบนะครับ ก็สามารถควบคุมตำแหน่งกล้องนะฮะให้จับในตำแหน่งที่ต้องการได้ผ่านอุปกรณ์ชุดเลื่อนกล้อง2แกนนั่นเองครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการอธิบายในส่วนของการประมวลผลภาพและ Convolution Neural Network นะครับ ในส่วนแรกนะครับ ในส่วนของการประมวลผลภาพ เราจะรับภาพจากกล้องนะครับ เข้ามาหลังจากนั้นเราจะตัดกรอบเฉพาะช่องกรอกคะแนนตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ และแปลงภาพนะครับเป็นภาพ grayscale เมื่อได้ภาพ grayscale แล้วเราจะเข้าสู่ bilateral filter นะครับ ซึ่งจะทำการลด noise แต่ข้อดีก็คือมันยังคงรักษาความคมชัดของขอบภาพไว้นั่นเองนะครับ เมื่อลด noise เรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการ thresholding นะครับ ซึ่งจะแปลงภาพจาก grayscale นะครับเป็นภาพ binary เมื่อได้ภาพ binary แล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่กระบวนการ find contour ซึ่งเราจะตัดกรอบเฉพาะบริเวณที่เราพบ contour และเมื่อเราตัดกรอบได้แล้ว เราก็จะทำการ resize หรือปรับขนาดภาพให้มีขนาด 48 คูณ 48 เพื่อเตรียมเข้าสู่ Convolution Neural Network ต่อไปนะครับ ในส่วนของโมเดล Convolution Neural Network นะครับ เราได้กำหนด Feature Extraction นะครับไว้ทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกัน โดยกำหนดชั้น Convolution Layer 1 นะครับให้มีขนาด 7 คูณ 7 จำนวน 16 ตัว Convolution Layer 2 นะครับมีจำนวน 32 ตัวขนาด6คูณ6และ Convolution Layer 3 นะครับมีขนาด6คูณ6จำนวน 64 ตัวนะครับ และในส่วนของการ Classification นะครับเรากำหนด Feature Map ไว้ทั้งหมด 512 ตัว ซึ่งในกระบวนการปรับนะครับค่า Weight Bias ต่างๆนะครับใน Convolution Neural Network เราจะแบ่งชุดข้อมูลเป็น 2 ชุด ก็คือชุด Test นะครับแล้วก็ชุด Train โดยเราเก็บตัวอย่างข้อมูลนะครับลายมือตัวเลขจากนักศึกษาสจรทั้งหมด 10,000 ตัวเลขนะครับแบ่งเป็นชุด Test 2,000 แล้วก็ชุด Train 8,000 นะครับโดยใช้ชุด Train ในการปรับ Weight Bias และปรับการทำงานของโมเดลให้สามารถจำแนกได้ถูกต้อง หลังจากนั้นก็ใช้ชุด Test มา test นะครับ ซึ่งผลการทำงานเมื่อเรานำส่วนของ Image Process นะครับมาส่งค่าต่อนะครับไปยัง Convolution Neural Network นะครับเราก็จะได้เป็นผลการจำแนกตัวเลขของแต่ละช่องกรอกคะแนนนะครับ ค่าที่ได้นะครับของแต่ละช่องกรอกคะแนนที่เป็นตัวเลขแล้วนะครับ มาบวกกันเราก็จะได้เป็นผลการรวมคะแนนทั้งหมดครับ
ในหน้าแรกของโปรแกรมนะครับจะมีปุ่มที่สำคัญอยู่ 3 ปุ่ม ก็คือปุ่ม Temp ปุ่ม Go to Detect แล้วก็ปุ่ม New Answer Sheet นะครับ เวลาเราต้องการที่จะใช้งานเนี่ยเราสามารถเลือกปุ่ม Temp นะครับเพื่อเลือก กระดาษคำตอบที่เราเคย setting ไว้แล้วนะครับ อย่างในตัวอย่างเราก็เลือก KMITLY นะครับซึ่งจะเป็นการตั้งค่าไว้ล่วงหน้าแล้ว หลังจากนั้นเมื่อเลือกแล้วนะครับ เราก็กดปุ่ม Go to Detect นะครับก็จะเข้าสู่หน้าการทำงานที่เป็นการ detect นะครับ ซึ่งเมื่อเรากดปุ่ม detect นะครับ ก็จะ ได้ผลนะครับการจำแนกตัวเลขนะครับ แล้วก็ได้ผลรวมคะแนนทั้งหมดออกมาด้วย แล้วถ้าหากเราต้องการที่จะเปลี่ยนชุดข้อสอบนะครับ เราก็กดปุ่ม feed paper นะครับ ถ้าสมมุติกระดาษคำตอบหมดแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่ม move down นะครับเพื่อที่จะเติมกระดาษคำตอบ และเมื่อกดปุ่ม move up เนี่ย โปรแกรมนะครับจะสั่งงานให้ไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยเลื่อนตัวกระดาษคำตอบนะครับขึ้นมาอยู่ในตำแหน่ง feed พอดี แล้วก็อยู่ในตำแหน่ง detect ด้วยนั่นเองนะครับ กลับมาที่หน้าแรกนะครับ ถ้าสมมุติเรากด new answer sheet เนี่ยโปรแกรมนะครับจะพาไปที่ หน้าต่าง new answer sheet นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ กำหนดนะครับการเลื่อนกล้องได้จากปุ่ม up left right แล้วก็ down นะครับ ซึ่งปุ่มเหล่านี้จะสามารถบังคับนะครับตำแหน่งกล้องให้เลื่อนไปในทิศทางที่กดนั่นเองนะครับ แล้วถ้าหากเราต้องการสร้าง box detect นะครับ ก็กดคำว่า detect box นะครับ ซึ่งเมื่อกด detect box แล้วเนี่ย มันจะเป็นการแคปหน้าจอของกล้องตอนนั้นขึ้นมานะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกนะครับ ตำแหน่งที่เราจะต้องการ จำแนกตัวเลขก็คือลากไปที่ตำแหน่งที่มีช่องกรอกคะแนนนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดชื่อได้ด้วยว่าตรงที่เราลากนั้นเป็นตำแหน่งของอะไร เช่น เป็นคำถามข้อที่ 1 เป็นคำถามข้อที่ 2 หรือว่าเป็นรหัสนักศึกษานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเมื่อสมมุติว่าเรา สร้างบล็อก detect เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถบันทึกค่าโดยการกดปุ่ม finish นะครับ ซึ่งเมื่อกดปุ่ม finish แล้วเนี่ยเราก็สามารถตั้งชื่อกระดาษคำตอบเพื่อที่ให้ไปปรากฏบน temp นะครับได้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับโปรแกรมทั้งหมดก็มีการใช้งานคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ